สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel INPAN ทำง่ายๆ อร่อยดีค่ะ วันนี้คิดอยากจะกินเกี๊ยวซ่าค่ะ ก็เลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อแบบแพ็กเกจใส่ซองมาเลยนะคะ แบบแช่แข็งค่ะ เราก็ตามยุคตามสมัยกับไลฟ์สไตล์คนยุคปี 2020 นะคะ ไม่ใช่ขี้เกียจนะคะ แต่มันง่ายดีค่ะ ซื้อมาปุ๊บแค่ฉีกซองออกแล้วก็เอามาพักไว้ให้คลายความเย็นนิดนึงนะคะ เราจะมารีวิวกันว่ายี่ห้อนี้อร่อยหรือเปล่าคะ คิดว่าอร่อยค่ะ เพิ่งซื้อมาครั้งแรกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำน้ำจิ้มค่ะ ซอสซีอิ๊วขาว แล้วก็เราไม่มีไอ้น้ำมันงานะคะ เราก็ใช้น้ำมันของไอ้องุ่นแทนค่ะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ แล้วเราไม่มีไอ้น้ำส้มสายชูไอ้จากรวงข้าวนะคะ เราก็ใช้ของที่เรามีอยู่ในครัวของเราค่ะ ก็คือน้ำส้มสายชูองุ่น น้ำมันในองุ่นใส่ไปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นจะมาดูวิธีนะคะ ว่าทำยังไง ตอนนี้เราก็ไปเตรียมของค่ะ เจอกันค่ะ เกี๊ยวซ่า แกะออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะรอให้น้ำแข็งละลายนิดนึงค่ะ คิดว่าน่าประมาณ 20 นาทีนะคะ หรือไม่งั้นก็ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ มาดูกันค่ะ เราก็พร้อมที่จะตั้งกระทะเลยนะคะ เราก็เอาเกี๊ยวซ่าลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เอาเกี๊ยวซ่าของเราจัดเรียงในกระทะเลยนะคะ เราจะมาดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ใช้ไฟระดับกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากค่ะ ให้เกี๊ยวซ่าค่อยๆสุก แล้วก็เราจะมาดูกันค่ะ สักพักก่อนนะคะ คิดว่าประมาณ 5-8 นาทีแล้ว หลังจากนั้นเราค่อยเอาน้ำประมาณ 1 ช้อนโต๊ะลงไปแล้วก็ปิดฝาค่ะ หลังจากนั้นก็เสร็จนะคะ สูตรนี้ง่ายๆค่ะ เราดูใน YouTube นะคะ ยุคสมัย 2020 ความรวดเร็วทันใจเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเราค่ะ ง่ายเร็วอร่อยดีค่ะ เราก็จะมาดูเกี๊ยวซ่าแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมคะ สี เราก็ พยายาม พลิกนะคะ ให้เกี๊ยวซ่าเรา สุกได้ที่ แต่บางคนเขาอาจจะไม่ทำแบบนี้นะคะ บางคนเขาก็จะใส่น้ำไปเลยค่ะ แต่ว่า ทางใน บ้านเราลองพลิกก่อนค่ะ คิดว่านะคะ มันน่าจะ ทำให้ สุกทั่วๆดีค่ะ ออกมาสวยเลยนะคะ ดูค่ะ ไม่รู้ว่ากล้องจับดีหรือเปล่านะคะ ค่อยมาดูต่อกันค่ะ ว่าเป็นยังไง ขั้นตอนต่อมา ตอนนี้เกี๊ยวซ่าของเราก็มีสีสันที่ ดูสวยงามแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำลงไปค่ะ นะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ ประมาณสัก 2 นาทีหรือ 3 นาทีนะคะ เรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ 2 นาทีก็ผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะมา เปิดฝาเกี๊ยวซ่ากันค่ะ ว้าว หน้าตาน่าทานเลยค่ะ เห็นไหมคะ สักพักนะคะ ว้าว เกี๊ยวซ่า ของเราก็หน้าตา สวยใช้ได้ค่ะ ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ค่ะ ง่ายๆ ทำได้ทุกคนค่ะ เมนูนี้อร่อยดี หลังจากนั้นเราจะมาทำน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่ากันนะคะ มาดูกันค่ะ See you มาทำน้ำจิ้มเลยนะคะ นี่เราก็ ไม่มีน้ำส้มสายชู รวงข้าวค่ะ เราใช้ของที่มีในบ้านนะคะ น้ำส้มสายชูองุ่นค่ะ ใส่นิดนึงค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ แค่นี้พอค่ะ เพราะว่า กินกันแค่2คนนะคะ แล้วก็ โชยุค่ะ นี่เป็นเหมือนโซยาซอสนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ดูนะคะ ประมาณ 20 กรัมค่ะ 20 ml ขอโทษนะคะ แล้วแต่นะคะ กะเอาประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันงานะคะ น้ำมันงานี่ต้องมีแต่บ้านเราไม่มีค่ะวันนี้เราใช้สูตรแบบง่ายๆ ปรับปรุงสูตรใหม่เอาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำมันองุ่นนะคะ ใส่นิดนึงค่ะ ขนาดนี้ค่ะ เข้าไปนะคะ แล้วก็ลองชิมดูค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ กลิ่นหอมเชียวค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาเกี๊ยวซ่า ยุคสมัยใหม่เปลี่ยนไป แค่เราไปซื้อจากซองแกะออกมา ทอดแล้วก็ทำน้ำจิ้ม ของที่เรามีในบ้านเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่เลยนะคะ เมนูนี้เด็กๆเป็นอาหารว่าง อาหารเที่ยงก็ได้ค่ะ ทุกอย่างทำได้หมดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อาหารเมนูของเราทำง่ายอร่อยดี ใครทำก็อร่อยค่ะ คิดอยากทำทำเลยค่ะ เจอกันใหม่นะคะ เมนูหน้า ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ